Robux พิษน่ะมันอันตราย แต่ถ้าไม่อยากพังทลาย ร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux ราคาสุดมิตรภาพ ที่เปิดให้บริการแล้วทั่วราชอาณาจักร ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ สวัสดีเพื่อนๆที่นั่นล่ะ ทุกคนเลยครับโอ้เยตอนนี้ก็อยู่ผมเองครับไมกี้ครับแล้วตอนนี้นะครับวันที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วครับทุกคนวันนี้นะครับ All Star อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมมีในส่วนของตัวละครใหม่นะครับมาเยอะมากนะครับเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไร challenge ใหม่นะครับแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมจะขออนุญาตแจกโค้ดที่มาใหม่ให้กับเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยละกันครับโค้ดตัวนี้นะครับแนะนำว่าให้ใส่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับผมถ้าเกิดใส่ไม่ได้แนะนำว่าใส่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับโค้ดเอ่อที่มาใหม่ครั้งนี้นะครับจะได้เจ็ดร้อย gem นะครับแล้วก็ได้ในส่วนของโกด้วยนะครับจะเป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับเห็นไหมจะได้ตัว EXP นะครับสามดาวแล้วก็โกเท่านี้นะครับได้ gem เท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะก๊อปวางดูอีกทีนึงครับจะเป็นในส่วนของโค้ดตัวนี้เลยนะครับแนะนำว่าใส่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับทีนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครที่มาใหม่กันบ้างครับหกดาวนะครับจะประกอบไปด้วยนะครับลูฟี่นะครับที่ผมเนี่ยอีโวเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมีเคียวจูโร่นะครับที่เป็นหกดาวเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็จะมีตัวที่คาดคะเนว่าเป็นตัวห้าดาวนะครับจะประกอบไปด้วยนะครับชิโร่นะครับที่มาจากอนิเมะเรื่องเฟทนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปนะครับเป็นชิโร่ห้าดาวนะครับจะมีโกฮังห้าดาวนะครับแล้วก็จะมีมาเจลแลนนะครับที่เป็นตัวละครพิษนะครับอยู่ในเรื่องวันพีซนั่นเองครับผมเป็นมาเจลแลนนะครับห้าดาวและมีจิระยะอีกห้าดาวครับผมตัวสุดท้ายนะครับคุมะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคุมะตรงนี้หมายถึงตัวอะไรนะครับอาจจะเป็นไอตัวที่เป็นมือหมีในวันพีซก็ได้นะครับยังไงก็ต้องรอติดตามอีกทีนึงนะครับว่าไอคุมะตรงนี้เนี่ยคืออะไรนะครับผม และก็จะมีในส่วนของด่านใหม่ที่เข้ามานะครับนั่นก็คือ challenge นั่นเองครับผมต้องใช้เลเวลนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบห้ากันเลยนะครับผมและถ้าเพื่อนๆสังเกตทางซ้ายเนี่ยมันจะมีสกุลตัวใหม่เข้ามานะครับที่เขียนคำว่า orb ตัวนี้นะครับการที่เราเนี่ยจะได้ในลูกแก้ว orb อะไรแบบนี้นะครับเราต้องลง challenge นะครับเพื่อนๆนอกจากลง challenge เนี่ยเราก็สามารถหาได้จากการลง Trial นะครับโดยเล่นโหมด Extreme นะครับย้ำว่าเป็น Trial และเล่นโหมด Extreme นะครับจะได้ในส่วนของ orb ตัวนี้มาด้วยนะครับนอกนั้นครับก็จะเป็นอะไรกระจุกกระจิกนะครับเดี๋ยวจะอธิบายนะครับก็จะมีในส่วนของ พี วี พี นะครับที่เขาเขียนว่า map ใหม่นะครับในถัดมานะครับก็จะเป็นคล้ายๆแบบว่าคุณสมบัติเอ่อแบบ เอ โอ อี แบบใหม่นะครับ เอ โอ อี เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจะเป็น เอ โอ อี แบบว่าเอ่อ Full เอ โอ อี และ เอ โอ อี ทรงกลวยใช่ไหมครับแต่ เอ โอ อี รูปแบบใหม่นะครับจะเขียนว่า Target Position นะครับนั่นคือตำแหน่งเป้าหมายอันนี้ผมเองก็ไม่แน่ใจนะว่า เอ่อ เอ โอ อี แบบนี้มันคืออะไรนะครับยังไงก็ต้องรอติดตามมาดูนะครับสำหรับสองตัวละครนี้เดี๋ยวจะทำคลิปออกมารีวิวแน่นอนนะครับแล้วในส่วนตรงนี้ก็จะมีกระเป๋านะครับที่เราเนี่ยเพิ่มได้เป็นสี่ร้อยช่องแล้วนะครับผมสำหรับการอัปเดตคร่าวๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวรอรับชมการรีวิวตัวละครด้วยนะ